สวัสดีค่ะ กีฟัตนะคะ เรียนอยู่ที่รามคำแหงค่ะ ปีหนึ่ง วันนี้เนี่ยฟัตจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ผิวหน้าที่ทำให้ผิวหน้าเนียนลดผดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยฟัตจะใช้ของแบรนด์ Charisny นะคะ ซึ่งจะเป็นเซตขาวใส ซึ่งจะทำให้หน้าเนี่ยใสแล้วก็ผดก็ลดลงด้วยอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยฟัดกล้าแต่งหน้ามากขึ้นแล้วนะคะ <laughs> ก็คือแต่ก่อนน่าจะไม่ค่อยเนียนนะคะ ก็ไม่ค่อยกล้าแต่งหน้า ซึ่งของแบรนด์ Charisny เนี่ยเขาดีจริงๆค่ะ แต่งหน้าใช้เพียงประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก็เห็นผลแล้วค่ะว่าหน้าเนียนขึ้นแต่งหน้าก็สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ตอนแรกฟัดแต่ก่อนเนี่ยฟัดไม่ค่อยมั่นใจนะคะ พอได้มาใช้ก็โอเคมากขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของเขา ดีจริงๆค่ะ Charisny นะคะ มีรีวิวจากผู้ใช้ก็เยอะนะคะ เยอะมาก ฟัดค่อนข้าง confirm เลยว่าถ้าใครใช้ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับ คนที่ สนใจนะคะ Charisny นะคะ เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงเลย ใครใช้นี่มีรีวิวมาเยอะมากค่ะ สามารถดูได้ที่เพจ Charisny Cosmetics Thailand นะคะ หรือว่าจะหาข้อมูลในเว็บไซต์ก็ได้ www.charisny.com ค่ะ